รู้จักว่ามันเป็นจังค่ะ ลูกต่างพอต่างแม่แฮต่างติดต่างต่อ ต่างติดต่างใจบารมีก็ไม่เหมือนกัน การสร้างบุญก็ไม่เหมือนกันความคิดก็ไม่ช่างฉัน ผู้ละคนความคิดต่างกันก็จะเริ่มผู้ละคนกูอยากเบิ่งอีพอ กูมีความสุข ตาตากูว่าชื่อเลยแล้วก็ว่ามาด่ากูดีหรอว่าค่ะ หารังเทียเรามาเข้าฝันกูดูดิ งวดนี้เรามาเข้าฝันกูถือก็ได้ว่าถือก็ได้แล้วแต่ว่ากูถือว่าให้คนฟังคือว่าเมื่อคืนนี่กูตามาหากูบอกว่า90ว่าค่ะ
โอ้
เอาอีกแล้วบาทนี่ว่าค่ะ
เอาอีกแล้วที่ปู่
เอาอีกแล้ว90อีกแล้วว่าค่ะ ผู้ฝันก็เลยว่าว่าต้องถือก็ได้อันนี้ข่อยฝันถ้าข่อยฝันว่าคือว่าทางนี้
ครับ
ผู้เชียร์ไม่ให้ดีจริงเขาถือร่องบนคือบอกว่าหาขันเมื่อหลายดูนี่
อืม
แต่ว่าเขาจะแก้มือมันเขาจะเอาจัก5 บาทก็ได้ว่าทาง เนาะ
ครับ
บอกเลี้ยวหาเลยคือ5 บาทเนาะ บอกพ่อทุกน้องพ่อได้รุ่นว่าค่ะ ผู้ตั้งทางกับไม่มีผู้รักคงกับว่า ก็แล้วแต่เนาะเนาะ แล้วแต่ใจไผมันความฝันก็ต่างกันเลย นั่งก่อฝันว่าเลขออก90นั่งขอฝันว่าเลขออก70นายข้อฝันว่าเลขออกตัวไหนมูจักว่า
บ่ได้ละปู่
970กูเอาสามตัวดิกูเอาขันว่า
อืม
สองตัวมันน่ารู้ว่าค่ะ
อืม
ขนาดสามคนหนึ่ง
ครับ
แต่นั่งฝันคนละอย่าง คนหนึ่งฝันได้90คนหนึ่งฝันได้70คนหนึ่งได้ฝันได้970แปลกเนาะ
ครับ
มาละคนเฮานานาติดตั้ง คนละคนละกับคนละคืออันนึงคือว่าก่ออันนึงคือว่าขออันนึงคือว่างอ
ครับ
มันหลายคือนะลูกเนาะหลายความฝัน การพนันก็เลยเกิดขึ้นนะเลย มันถึงไม่อีหยังมากมาก เฮาดักเที่ยงเธอโอ้ยพ่อแรงเงินเทวดาไปยึดไปจับจักใบท้องใบก็มาผ่านบาวิ่งน้องดิ่งเนาะ
ครับ
เราเอาพ่อหอมปากหอมคอเราไปเอาเกินตัว เพราะฉะนั้น บางทีหนึ่งว่าท่านหอดงานจากว่า
ครับ
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆจากว่าข้างว่าใจเย็น
ฟังธรรมะไปก่อนนะปู่เนาะ
ฟังไปเรื่อยๆไม่ได้เสียตังค์สักบาท
ครับ
หวยไม่ซื้อไม่เป็นไรฟังเฉยๆนะลูกนะ อันนี้พ่อเปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆถามรักผู้อยากเคยอยากสั่ง ก็สั่ง บ่อยากสั่งก็นั่งดูทื่อๆแล้วลูกเด้อ
ครับ
ข้าวเวททุกวันจังได้ก็ได้สั่ง
อืม
พ่อจะพาทางเร็วๆนี้ อยากสั่งก็อนุโมทนาสาธุบุญอธิษฐานเอาทำไม
ครับปู่
อธิษฐานเอาแล้วลูกเด้อจังไรก็ได้สั่งจังไรก็ได้สั่ง นั่นล่ะ ทางเพื่อหนัง ทางเพื่อให้ลูกหลานได้มากราบมาไหว้ให้ลูกจัก ทางไปทางมาลูกจักว่า
ครับ
คือไปไถมาไถกะนกมือท้ากุดจุดถูกจุดเพื่อ วนบานทานกล่าวเพิ่น กะนอนชื่นชักถึงทางนั้น คือไถเข้ามือสติปัญญา ผู้บางคนกะอย่างงมงาย เชื่อได้แต่ไม่ให้งมงายนะลูกนะ พอได้ว่าได้สอนให้ลูกหลานงมงาย ถึงที่มองไม่เห็นตัว ถ้ากับพิจารณาด้วยจิตด้วยใจนะลูกนะ อันไรเธออันไรเชื่อพิจารณาเบิ่งแล้วลูกเด้อ
ครับ
ไม่ใช่เชื่อหมดเลยนะ ถ้าเราพิจารณานะ แม่แต่พอเบาเรื่องนี้กับพิจารณาคำเบาคำสอนแล้วลูกเด้อ พิจารณาเอา ว่าสมควรเชื่อบ่ หรือสมควรบ่เชื่อ บางเทื่อบางที่การบอกเลยบอกกู ขั้นเฮาบ่มีโชคมันก็บ่ได้นะ แม่พอถือบอกไปไหนก็บ่ได้ดิ ปู่ที่ผาขาวว่าเคยบอกเลยคือว่า กูจ้างก็บ่ถือ
<laughs>
ปู่ที่ผาขาวก็เลยบอกว่าเก้าสามถุง อยากกลับก็กลับบ่กลับก็แล้วแต่บุญไขมันแล้วลูกกันมาจังคือไร
ครับ
แม่นบ่
ครับ
เป๊ะ
เป๊ะ
กูว่าเชื่อ กูเชื่อปู่ตา
<laughs>
ฝันใจประชาชน เป็นไรเป็นไรเป็นไร เป็นไร จ้างผีล่ะ งวดหน้าคือ ยากปาก กูจะเอาน้ำปูที่ผักขา กูตากูทั้งเราเบาอยู่ว่า ที่ออกโก้หรือออกก้อนโอ้หรือก็โอ้หรือก็เนาะ
ครับผมอืม
เดี๋ยวรู้กันวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งคือค่ะ ปูที่ผักขาวจะไปเหมือนเดิม
โอ้ปู่ชีปะขาวจะไปน้ำติปู่
องค์ปูใหญ่ไปคือเก่า
ครับ
มีของดีๆด้วยนะ
อื
เนาะ
ม
เดี๋ยวเราพิสูจน์กัน
ครับผม
ถามว่าให้คือถูกไม่ถูก
อืม
ปู่ไปเองปู่ไปเองว่างี้
ปู่ใหญ่ไปเองเลยนะครับ
ไปเองไม่ต้องถูก น่าล่ะ พลิกแต่ละหน้าบนแล้วลูกเด้อพอให้เป็นข้าวท้อง
ครับ
ให้เป็นแนวทาง ทุกสิ่งทุกอย่าง มีเกิดขึ้นได้แล้วก็มีดับลง แม้แต่ปู่ตาบอกเป๊ะเป๊ะงวดหน้า ยังไม่เข้าเลยปู่ชีปะขาวบอกไม่ถูกว่าหน้ายังเป๊ะเลยเนาะ
ครับ
มันไม่แน่นอนมันสลับสับเปลี่ยนกันง่ายก็เหมือนกับดวงเรามีขึ้นมีลง นี่แหละพ่อกับเลยว่าลูกหลาน ดวงผู้ใดดีได้ดวงผู้ใดร้ายก็เสียแล้วลูกเรา
ครับ
แม่แต่ความฝันแต่ของผู้นังคน ฝันได้คักๆกันนั้นว่า มันเป็นจังถังนี่คือว่าเอาแต่ความฝันโตอย่างนั้นว่า
<laughs>
มันเป็นจังถัง ถามเราอีร่างหลาพอฝันว่าได้กุ้งพอว่ามันถือได้เงินว่าได้แต่เราก็ได้จ้ะ
อืม
ได้กุ้งว่าทานไป
ครับ
พอผู้ขาฝันดีว่าพอว่า ฝันดีถือว่าฝันดีนะลูกนะ
ครับ
ฝันว่าเขาขี่รถพอไป ข้างแดงๆว่าทาง ห้องนั่งมาทางอีพอ ด่านต่ำด่านโทษหมายก็คือแห้งหก มันมีความหมายว่าเอามีแต่ก็ว่ามีมาขี่ฝัน
ครับครับ
เนาะ มาขี่ไร เพราะฉะนั้นนะ พิจารณาเบิ่งก่อนการคือพ่อเบาหนังแล้วลูกเรา
ครับ
ขั้นมันบ่มีความหมายอาจจะไม่ฝันนะ
ครับ
เนาะ
ครับผม
พิจารณาด้วยตนเองเนาะ ว่าจังไรอีนั่งหนัก น้ำมะพร้าว
ครับ
น้ำบักข้าวเสียเก้าเสียงงโอ้
<laughs>
บ่เอาเก็บหัวร้านบักข้าวเก้างวย บักข้าวหามโอ้ผู้ขาเข้ารับมาก
ซ้
พอกินข้าวพอว่าค่ะผู้ขาบ่กินน้ำแบบว่า
ำในติปู่
ทำมาก พอกินคือเก่า
ครับ
ลูกหลานบ่กินได้พอกินคือเก่า
ครับ
เพราะว่า มาเปิดของเลยสำหรับพอกินคือเก่าแล้วเรา
ครับผม
หวานคือเก่า กินน้ำได้ก็หวานคือเก่า
ครับ
บ่เคยเคยให้ผิดหวังนะ
<laughs>
เสียอย่างเดียวคือเราบ้างบ้างบ้าง
ครับ
น้ำบักผัก มีวิตามินนะ จะบอกให้พ่อมึงว่าขวัญคงอีกว่าพ่อ พ่อบ่ค่อยเว้าขวัญไผเด้อ
ครับ
พ่อเว้าถือพ่อถือเด้อ
ปู่
ใครบ่เห็นบ่เว้านะ บ้า
แม่ครูฝันว่าได้กุ้งอันโตแม่ครูตีไว้แม่นบ่ปู่
ตีไว้กับคือต้องทำตัว
ถูกต้องแม่นบ่ปู่
จากนี้ไปไหน
ครับ
มองในอ้วนในอ้วนเขา
อันเดียวกับเกลือกินเกลือเนาะปู่เนาะ
อ้าว น้ำเปิงจัง ค่ะกูดิ
คักอยู่เนาะปู่
ทางฝันได้ทิ้งได้ของได้กูได้ บางหันฝันได้ใครงบเหลืองหรือพอคูโพโพ
ครับ
ร่องไทยกับเป่า บาดใจแค่ข้นคือหลายบาด ว่านี่ฝันว่าได้กูเต็ม บ่ไม่โตตายจากมันคือร่างมาว่า
ครับ
กุ้งโชว์เต็มน้ำน้ำ
ค่ะปู่
ป่าบ่มีแม่ก็ตกเดียว
ครับ
พอตีกุ้งได้ว่าพอตีกุ้งได้ว่า ตีกุ้งได้ว่าพอตีได้คือกันกุ้ง
ครับผม
ตีกุ้งว่าจังหลายพอกุ้งแปลว่าไง
ครับ
กุ้งมันก็เป็นตูเนาะ
ครับ
พิจารณาว่า
ครับ
มีความหมาย มีความหมายก็ในโลกขั้นแดงไหม
อืม
โลกขั้นแดงพอนะ มาแดงพอนะ เอาจังแล้วจังมาเอารถพอไปคือเลย ดีนะคืออีนางบาของท่าน
ครับผม
โด ต่อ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 จะเอาไปจะเอาไปว่า มันคือต่างมันคือโทษ ถือว่าฝันดี
ครับ
แค่นี้จบเนาะ
ครับผม
เข้าใจเนาะเข้าใจเนาะ
เข้าใจปู่
ว่าเข้าใจกันแล้วแต่
จ้าปู่
ถือว่าโชคไผ่โชคมัน อ้อมือนี้ว่าวิพากษ์วิจารณ์เรื่องคิวอีนั่ง ต้องปล่อยว่ะ
<laughs>
ป้านี่ก็คิวว่าท่านแล้ว
คันได้แล้วติปู่บัดนี้
เขียนคิวว่าท่านแล้วข้าวเบา
<laughs>
ข้าวเบาเลือกคิวจึงมันได้ขางมึงละเดียว
<laughs>
มือแรกอาจจะครบท้องคิวเนาะ
ครับ
มันเป็นจังค่ะ พิจารณาดูด่วนนะลูกนะ
ครับผม
อ้าวเบาขึ้นกุ้งก็เป็นตะแคงรู้นะ ก้อยกุ้งกับแท้รู้นะ
ครับ
ก้อยกุ้งใช้บักนาวใช้บักกอกนะลูกเนาะ
ครับ
หูจักบักกอกบ่
รู้จักปู่
บักกอกตั้งแต่หน่วยกลมๆตั้งแต่
โอ้ในวงกลมติปู่
หน่วยกลมๆเอาใช้หนาอีนั่งของพ่อมาขึ้น
ครับ โอ้
มาละเขาเอิ้น หูจักบักกอกบ่บักกอก
ครับ
บักกอกเอาไว้ข้างหน้าเด้อเขาว่า
เอา กอกเอาไว้ข้างหน้า
ใช้บักกอกชูกุ้งแช่
ครับ
แช่แช่แช่
โอ้สาธุสาธุปู่
ได้แช่เด้อ
ครับ
อ่ะ ให้ลูกหลานไม่ตกไม่หลับไม่ตกไม่หมานะลูกเด้อ
ครับ
สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนเด้อผู้เป็นผู้ป่วยก็ได้เอาแต่เรื่องแต่เรื่อง
สาธุสาธุปู่
ค่ะ แตงโมก็ได้ลงจากหอปู่ชีปะขาวปู่ตาแล้วเนาะค่ะ แนวทางของปู่วันที่19ค่ะ ค่ะ แม่ครู ความปู่ตาบอกว่าความฝันแม่ครูแม่นแล้วเนาะค่ะ เทิงความฝันเทิงรถปู่เนาะค่ะ ก็พิจารณาเบิ่งค่ะ ปู่ก็ให้ปริศนาอีกแล้วเนาะค่ะ กับบักกอกเป็นกลมๆเนาะ กุ้งก็เป็น9ค่ะ แตงโมก็เลยเขียน09ให้พี่ให้น้องเนาะค่ะ FC ทางบ้านเราเห็นแตกต่างจากแตงโมตัวใด ก็ จั่งพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ แตงโมก็เขียนเป็น09เนาะค่ะ ใน FC ที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องแตงโมแล้วก็ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเด้อค่ะเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีค่ะ